สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงนะภาพรวมตลาดแล้วก็ตัว Bitcoin นะที่มองไปข้างหน้าอาทิตย์นี้นะไปจนถึง ช่วงต้นเดือนต้นเดือนสิงหานั้นเนี่ยจะมีแรงกระแทกหลายๆอย่างเลยนะครับที่จะมากระทบนะกับตัว Bitcoin รวมถึงตัวตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะว่าจะมีอีเวนต์ไหนบ้างนะที่จะเป็นบททดสอบหนึ่งนะให้กับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตทั้งหมดด้วยนะวันนี้เองเนี่ยเป็นวันแรกหลังจากจุดหลังจากจุดยาวที่สหรัฐอเมริกานะครับที่ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีการเปิดตลาดนะพอเปิดตลาดมาปุ๊บเนี่ยก็แดงเลยนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันมีอีเวนต์นะที่จะเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปจนไปจนถึง ช่วงต้นเดือนสิงหานะวันนี้มาดูกันหน่อยนะว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างนะ วันนี้เองเนี่ยในส่วนของตัวตลาดคริปโตตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตทั้งหมดเนี่ย ก็ถือว่าตลาดหุ้นอเมริกาเปิดมาก็ย่อต่ำลงมาด้วยนะตัว Bitcoin ก่อนหน้าที่ผมจะทำคลิปนั้นเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เหรียญนะต่อ BTC นะครับแต่ตอนนี้ย่อลงมาที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะก็ลงมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ที่ผ่านมาลงมาประมาณ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลายๆตัวก็แดงนะอย่างที่บอกว่ามันจะมีอีเวนต์นะครับที่จะ เรียกว่าเป็นอีเวนต์ที่กระทบนะกับสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดนะครับ Bitcoin เองตอนนี้อยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะยังมีอีกหลายด่านนะที่ต้องผ่าน ผ่านไปให้ได้นะด่านสำคัญสำคัญก็คือที่เส้นตัว week สองร้อย weekly moving average นะประมาณราคาที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะตอนนี้แล้วก็ตัว ยี่สิบเอ็ด ตัวยี่สิบเอ็ด weekly moving average นะราคาที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะแล้วก็ สองร้อย daily moving average นะครับเส้นสีเขียวนะราคาที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะ ต้องผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้ทั้งสามด่านนะถึงจะเรียกว่าเป็นขาขึ้นนะครับแต่ว่าในระหว่างนี้คงต้องใช้เวลาสักพักนะในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ส่วนมีตัวหนึ่งนะที่พุ่งนะก็คือตัว ดี เอ็กซ์ วาย นะตัวเงินดอลลาร์นะที่พุ่งขึ้นมาอยู่ตอนนี้นะถ้าดูกราฟใน time frame daily นั้นเนี่ยก็สามวันที่ผ่านมานะติดต่อกันเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาเขียวเลยนะตอนนี้เนี่ยตัว ยู เอส ดี ตัว ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยก็ขึ้นมาที่ประมาณหนึ่งร้อยหกนะครับนั่นก็เป็นสัญญาณนะที่ให้เห็นว่าสินทรัพย์เสี่ยงนั้นอาจจะ performance ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะในช่วงนี้ส่วนมีอะไรบ้างนะในช่วงนี้อาทิตย์หน้านะที่เราจะเห็นนะว่า จะมี activity อะไรบ้างนะที่จะมีผลกระทบนะกับตลาดตัว หุ้นแล้วก็ตัวคริปโตนะเอ่อ วันที่วันที่หกนะครับผมก็จะว่าวันที่หกอ่าวันที่หกเนี่ยจะมี เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute นะครับก็คือเป็นผลการประชุมนะจากการที่เฟดมีการประชุมเดือนที่แล้วนะอันนี้ก็จะออกมานะครับในวันที่หกนะก็คือวันพุธนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ นะเดือนของเดือน ของเดือนมิถุนายนนะครับในวันที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคมนะครับนั่นก็คืออาทิตย์ถัดไปนะอาทิตย์หน้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยวันที่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับทางเฟดก็จะมีการประชุมด้วยนะช่วง ยี่สิบ หก ยี่สิบเจ็ด นะครับกรกฎาคมนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแรงกระแทกหนึ่งนะครับที่สร้างความไม่แน่นอนนะให้กับตลาดอยู่ตอนนี้ วันนี้เองเนี่ยทำให้เราเห็นตลาดย่อต่ำด้วยนะครับแล้วก็ไปจนถึงช่วงปลายเดือนนะครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะก็จะมีการ ประกาศเอ่อ estimate นะครับประเมินนะ จี ดี พี นะของสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ช่วงประมาณปลายเดือนนะปลายเดือนกรกฎาคมไปจนถึงต้นเดือนสิงหาเนี่ยก็จะมีการประกาศผลประกอบการนะของตลาดของบริษัทต่างๆบริษัทเทคโนโลยีต่างๆนะของสหรัฐอเมริกานะเป็นการประกาศผลประกอบการช่วงไตรมาสที่สองที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะจนไปถึงปลายเดือนนั้นเนี่ยเรียกว่า มีอีเวนต์ต่างๆนะครับที่สร้างความไม่แน่นอนนะให้กับตลาดค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะก่อนหน้านี้ทุกๆคนน่าจะพอทราบข่าวนะว่ามันมีการเปิดตัว กองทุน short ตัว Bitcoin ขึ้นมานะก่อนหน้านี้มีตัว กองทุนที่เป็นตัว long Bitcoin นะแล้วก็ช่วงประมาณ ประมาณวันที่สองเดือนมิถุนายนถ้าจำไม่ผิดนะมีการเปิดตัวกองทุนกองทุน short Bitcoin นะครับมีรายงานนะจาก จากเว็บไซต์ CoinShares เนี่ยที่บอกถึงตัว Digital Asset Fund Flow นะครับว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยเขาเห็นนะว่า มี Fund Flow นะครับมูลค่าประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านนะครับเข้าไปสู่กองทุน short Bitcoin นะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่านักลงทุนนะก็ คาดว่านะคาดว่านะ Bitcoin จะร่วงนะก็เลยมีการ มีเงินตรงนี้ไหลเข้าไปนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีเงินนะเข้ามาสู่ Fund Flow ประมาณ หกสิบสี่ ล้านนะครับใน หกสิบสี่ ล้านเนี่ยห้าสิบเอ็ด ล้านนะเข้าไปสู่ตัวกองทุน short Bitcoin นะที่เหลือนะที่เหลือเข้าไปสู่ตัว long นะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ถ้าดูตาม indicator เนี่ยก็ ดูแล้วเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่า Bitcoin จะร่วงนะถึง ลงทุนในเงินจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของ หกสิบสี่ ล้านเนี่ยเข้าไปในกองทุนตัว Bitcoin นะครับส่วน Investor อื่นๆนะที่อยู่ใน ยู เอส นะครับ ก็มี small inflow นะก็มี inflow เล็กๆนะเป็นจำนวนเงินเล็กๆประมาณ ยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยจาก ยู เอส นะครับจากบราซิลจากแคนาดาเนี่ยอันนี้เข้าไปที่ตัว เข้าใจเข้าไปที่ตัว long นะตัว long ตัวกองทุนที่ long Bitcoin นะครับก็ อันนี้มองว่า Bitcoin จะวิ่งขึ้นนะครับก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะในช่วงที่ในช่วงที่ตลาดมันมีความไม่แน่นอนแบบนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็คิดว่า ดูจากอีเวนต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้นะก็ ที่มีความเป็นไปได้ที่ตัวบิตคือเป็นบททดสอบแล้วกันนะผมคิดว่าเป็นบททดสอบที่สำคัญนะว่า Bitcoin จะหลุดนะครับที่ หมื่นเก้าพัน ลงมาหรือเปล่าไม่อยากบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะย่อต่ำลงมานะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นครั้งแรกนะของ ของตั้งแต่มีการเกิด Bitcoin มาตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับที่เป็นครั้งแรกที่ Bitcoin ที่จะเข้าสู่นะครับสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับที่ผ่านมาเราไม่เคยนะเราไม่เคยตั้งแต่เกิด Bitcoin มาช่วงประมาณปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย Bitcoin ไม่เคยอยู่ในตั้งแต่ปี สองพันสิบ สิบสอง ปีที่ผ่านมาของ Bitcoin เนี่ยไม่เคยเจอสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะผมคิดว่าครั้งนี้จะเป็นบททดสอบครั้งแรกนะของ Bitcoin นะว่าจะสามารถโฮได้อยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับหรือประมาณ สองหมื่น ได้อยู่หรือเปล่าหรือว่าจะหลุดลงมานะแต่ว่าอย่างที่ ผมเองได้วิเคราะห์เหมือนกันนะในคลิปนี้นะว่า ในตาม scenario ต่างๆใน Bitcoin จะสามารถที่จะจุดหลุดไปที่เลเวลไหนบ้างนะแต่ว่าโดย long term แล้วนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่า Bitcoin นะก็ยังจะไปต่อได้นะล่าสุดอย่าง Bank Bank for International Settlement อย่างที่ผมพูดไปเนี่ยก็เรียกว่าอนุมัตินะที่จะให้ธนาคารกลางของแต่ละประเทศนั้นเนี่ย ถือ Bitcoin ใน Reserve Currency ได้นะครับดังนั้นเนี่ยโดย long term แล้วเนี่ยเราเห็น การที่จะเข้ามานะของนักลงทุนรายใหญ่ และก็นักลงทุนสถาบันที่มากขึ้นด้วยนะครับ ส่วน short term นั้นเนี่ยแน่นอนนะในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเห็นราคาเหวี่ยงด้วยนะครับ โอเคนั่นก็คงเป็นข้อมูลนะทีนี้ลองมาดูข้อมูล on chain กันหน่อยนะข้อมูล on chain นั้นเนี่ยบอกให้เราเห็นนะว่าคนที่ถือ Bitcoin ต่ำกว่าหนึ่ง Bitcoin เนี่ยก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนวาฬนะที่ถือ Bitcoin มากกว่า หนึ่งพัน BTC นะครับก็ กำลังเก็บอยู่เหมือนกันนะในช่วงนี้นะส่วน miner เองเนี่ยมีการ มีการที่ปล่อย Bitcoin ออกจากตัว address ของเขานะครับมีการถอนออกไปผมอาจจะเอาไปขายก็ได้นะเพราะว่าอาจจะมี miner นะบางส่วนนะครับที่เป็น miner เล็กๆนะแล้วก็ในช่วงที่ราคา Bitcoin ย่อต่ำแบบนี้เนี่ย miner เล็กๆเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ได้ก็ได้นะครับอาจจะ ต้องขาย Bitcoin นะเพื่อที่จะเอาเงินนะครับมาทำในเรื่องของมา support ในเรื่องของ operation นะครับ ก็อย่างที่บอกนะอันนี้ก็เป็นกราฟนะครับเส้นสีส้มนะก็คือคนที่ถือ balance นะตัว address นะที่มี Bitcoin ต่ำกว่าหนึ่ง BTC เนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับปัจจุบันเนี่ยตัว shrimp เนี่ยหรือว่าตัว รายย่อยที่เรียกว่ากุ้งเนี่ยก็เพิ่ม Bitcoin เข้าไปนะประมาณ สามสิบหกจุดเจ็ดห้า เค นะครับ BTC ต่อเดือนนะ Bitcoin ต่อเดือนนะประมาณ สามหมื่นหกพัน Bitcoin ต่อเดือนนะครับซึ่งคิดเป็นก็ประมาณ จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะของ Bitcoin ทั้งหมดที่มีอยู่ใน supply หรือประมาณ หนึ่งจุด สามหก เท่าในแต่ละเดือนนะครับปัจจุบันเนี่ยตัว shrimp หรือว่ารายย่อยเนี่ยก็ถือ Bitcoin รวมกันนะ address ทั้งหมดรวมกันจำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน address ของรายย่อยเนี่ยที่เป็น shrimp เนี่ยก็รวมกันประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้าน BTC นะครับอันนี้ก็คือรายย่อยนะที่ถือ Bitcoin ต่ำกว่าหนึ่งนะครับ ส่วนตัว รายใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะที่ถือ Bitcoin นะตัวตัว address นะที่ถือ Bitcoin มากกว่า หนึ่งพัน Bitcoin เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เอ่อเรียกว่าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเฉลี่ยมีการเก็บตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบนะหนึ่งร้อย หนึ่งแสนสี่หมื่น BTC ต่อเดือนนะครับ โดยตรงนะมีการออกเอ่อจากโดยตรงจาก Exchange เลยนะครับมีการซื้อโดยตรงจาก Exchange เลยนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็ ถือนะทั้งหมดนะที่เป็นวาฬเนี่ยถือประมาณ แปดจุดหกเก้า ล้าน BTC นะหรือคิดเป็นประมาณ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะของ supply ทั้งหมดของตัว Bitcoin นะครับ ส่วนตัว Miner นั้นเนี่ยดูกราฟแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ย่อต่ำลงมานะจำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน address ของ Miner นั้นค่อนข้างที่จะย่อต่ำลงมานะครับ มีการย่อต่ำลงมาเนี่ยเฉลี่ยประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ถึง สี่พัน Bitcoin ต่อเดือนนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูล on chain นะที่โชว์ให้เห็นนะครับว่าในขณะที่ราคาย่อต่ำแบบนี้เนี่ย ตัวก็มีคนเก็บ Bitcoin อยู่นะไม่ว่าจะเป็นทั้งรายย่อยนะแล้วก็ ทางวาฬเองแต่ว่าคนที่ขายตอนนี้ก็เป็นกลุ่ม miner ที่ อาจจะเป็น miner ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ต้นทุน การขุดนั้นเนี่ยอาจจะไม่คุ้มที่ราคา Bitcoin ที่ราคา Bitcoin ย่อต่ำลงในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องมีการเทขายนะดังนั้นฝั่งขายเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมาจาก miner ก็ได้นะถ้าดูข้อมูล on chain ตรงนี้ประกอบกันนะครับ โอเคข่าวอื่นๆนะของตัว ของตัวเซลเซียสเองเนี่ยผมเข้าใจว่า เขามีการเพิ่มนะเขามีการเพิ่มเงินเข้าไปในตัว MakerDAO นะครับ เพื่อที่จะ ลดตัว liquidate price ลงมานะ เข้าใจว่าตอนนี้ liquidate price ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน สี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ยู เอส ดี ต่อ BTC นะครับดังนั้น ก็หายใจหายคอได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะก็ราคาปัจจุบันกับราคา liquidate price เนี่ยค่อนข้างจะห่างกันเยอะอยู่นะครับสำหรับตัวเซลเซียสนะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะเอามาแชร์วันนี้นะครับเดี๋ยวจับตาดูนะว่าอาทิตย์นี้เนี่ย Bitcoin นะครับจะสามารถรับแรงกระแทกได้หรือเปล่านะจากหลายๆอีเวนต์นะครับที่ผมได้แชร์ไปนะว่าจะหลุดไปหลุดออกจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน หรือเปล่านะครับหรือว่าจะยังสามารถที่จะ strong อยู่ในระดับ สองหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน อยู่นะครับแต่ดูข้อมูล on chain นั้นเนี่ยบางคนนะครับก็ใช้ความได้เปรียบตรงนี้นะในช่วงราคาที่ย่อต่ำแบบนี้เนี่ยเก็บ Bitcoin เพิ่มนะทั้งรายย่อยแล้วก็วาฬเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสนับสนุนช่องใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ